ใช่ครับช่วงที่ผมหายไปคือ บอสย้ายมาอยู่ที่ร้อยเอ็ดด้วยครับผมเป็นคนจังหวัดนครพนมครับ
อืม
ตอนนั้นผมอยู่นครพนมกับบอส
อืม
ช่วงนั้นที่แกย้ายมาร้อยเอ็ดผมยังเรียนไม่จบม.6
อืม
ด้วยครับ
อืม
แล้วมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวที่ผมไปคัดติดที่เกษมบัณฑิตผมก็เลย ไปเรียนที่เกษมบัณฑิตก่อนนะครับแต่ก็แวะมาหาแกบ่อยอยู่ครับอยู่ที่ร้อยเอ็ด
อืม
ตอนไปเรียนกรุงเทพ
<chuckles> เออ
<chuckles> แกก็เรียกมาเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับไปโฟกัสฟุตซอลกับเรียน 100% เลยครับตอนไปกรุงเทพครับ
อืม
ได้แชมป์เฟชชี่ครับ ฟุตซอล
อืม
มหาลัยครับ มีครับเกษมบัณฑิตมีฟุตซอลอาชีพครับที่ไปก็เพราะว่าเกษมมีฟุตซอลอาชีพเลยครับเขาจะดันเด็กขึ้นไปเล่นอย่างเงี้ยครับก็มีเพื่อน 2คนที่ไปด้วยกันครับได้ขึ้นไปเล่นลีกอาชีพ
อ่า คือ
ไอ้ตอนนี้มีในทีมร้อยเอ็ดครับคนหนึ่งสุดเขตครับแต่สุดเขตขึ้นลีกอาชีพตอน ผมจบผมออกมา2ปีแล้วครับขึ้นน่าจะขึ้นตอนม
อ่า
ปี3ปี4ครับใช่ครับเป็นโควตาเรียนฟรีครับ20คนนี้ครับอีกคนนึงณัฐฐาวุฒิครับเลิกเล่นบอลไปแล้วครับ
อืม
ก็อยู่นี่แหละครับอยู่ร้อยเอ็ดเหมือนกันครับใช่ครับไปด้วยกัน3คนครับตอนนั้น
<laughs>